ปล่อยนะเธอโดนดีแน่ฉันจะเล่นงานเธอการอยู่ตามลำพังกับศัตรู ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเป็นอะไรที่ท้าทายมากๆเลย เบ็ตตี้ไม่ค่อยสบายอกสบายใจสักเท่าไหร่เธอตื่นขึ้นมาในห้องแปลกๆในนี้ทั้งหนาวเหน็บแล้วก็น่าขนหัวลุกสุดๆเป็นสถานที่ที่คุณจะหาสิ่งดีๆไม่ได้เลยฮัลโหลมีใครอยู่ในนี้ไหมคอยยังชั่วหน่อยที่เบ็ตตี้ไม่ได้อยู่ที่นี่คนเดียว เอาเอาเธอเองเหรอนี่เป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดนี่คือโซฟีศัตรูคู่อริของเบ็ตตี้
Hmm.
เธอก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่ในห้องนี้ได้ยังไง แต่ก็เป็นโอกาสทองของเบ็ตตี้ที่จะแก้แค้นดูเหมือนว่าโซฟีจะไม่ดื่มน้ำจากแก้วใบนี้อีกต่อไปแล้วสิแม้แต่ในสถานการณ์แบบนี้ก็ไม่ได้ช่วยให้ทั้งสองคนเข้าใจกันได้เลยเสียงอะอะไรแปลกๆน่ะเอ้าโอ้ยเหมือนเป็นกล่องอะไรบางอย่างเบ็ตตี้สะใจมากที่กล่องมันดันหล่นลงใส่ศัตรูของเธอ มันมีโน้ตในนี้ด้วยแฮะหิวน้ำกันใช่ไหมล่ะงั้นก็เปิดขวดน้ำให้ได้ก่อนเสีย ถ้าเกิดว่าคุณเปิดได้คุณก็จะได้รับกุญแจสาวๆกำลังเผชิญกับความท้าทายที่บ้าคลั่งอัจฉริยะผู้ชั่วร้ายแบบไหนกันเนี่ยที่ปล่อยให้ศัตรูอยู่ในห้องเดียวกันคงเป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่สาวๆไม่มีวันลืมอย่างแน่นอน ความสัมพันธ์ของเบ็ตตี้และโซฟีนั้นเป็นเหมือนคู่กัดคู่แค้นกันตลอดเวลานี่นี่เอาอีกแล้วเหรอทะเลาะกันอีกแล้วเหรอเนี่ยฮะไม่ใช่มันเป็นเพียงแค่บททดสอบน่ะคุณจะต้องเปิดขวดน้ำโดยไม่ถอดนวม
Hmm.
งานนี้มันไม่ง่ายเอาเลยจริงๆพวกเธอก็มีเทคนิคการเปิดในคนละแบบแต่ที่แน่ๆคือมันไม่ได้ผลพวกเธอควรจะช่วยกันเปิดดีกว่านะแต่ว่าคนเป็นศัตรูกันจะยอมทำกันแบบนั้นเหรอ โซฟีเปิดได้ก่อนขวดน้ำคงยอมแพ้เธอซะแล้ว เบ็ตตี้ก็เปิดได้เหมือนกันแต่มันก็น่าหงุดหงิดจริงๆที่ศัตรูเปิดได้เร็วกว่าเนี่ยแต่ว่าตอนนี้พวกเธอก็ได้ดื่มน้ำกันแล้วล่ะ และแถมยังได้กุญแจมาด้วย เย้เราทำสำเร็จแล้วแต่ถึงยังไงก็ต้องไว้เชิงกันหน่อยก็เรายังเป็นศัตรูกันอยู่นี่นะ
Hmm.
ระหว่างรอคำสั่งต่อไปสิ่งที่ทำได้ในตอนนี้ก็คือแคะขี้มูก <laughs> อีเธอทำอะไรของเธอน่ะเบ็ตตี้ไม่ได้ตกใจกับมารยาทของเพื่อนร่วมห้องของเธอสักเท่าไหร่ จะว่ายังไงดีล่ะเนี่ยโจมตี โซฟีใช้นิ้วของเธอเป็นหนังสติ๊กเบ็ตตี้ถูกโจมตีซะแล้ว น่ากระจักกระยงที่สุดแต่คุณจะคาดหวังอะไรจากศัตรูคู่สาบานได้อีกล่ะ ก็ได้เอาล่ะเรามาทำข้อตกลงกันไหมเรามางัดข้อกันปะล่ะเอาปะเอาเลยเอาเลยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวสงสัยว่าสองสาวคงจะหาคำตอบไม่ได้หรอกว่าใครแข็งแกร่งกว่ากันคำสั่งต่อไปมาแล้วเอาโอ้ยอีกแล้วเหรอกล่องมันหล่นใส่โซฟีอีกแล้วอ่ะเบ็ตตี้หุบยิ้มได้แล้ว มีอะไรอยู่ในกล่องน่ะจ้างให้ก็ไม่ให้ดูแปลกจัง
Hmm.
ในกล่องไม่เห็นจะมีอะไรเลย หมายความว่ายังไงไม่มีคำสั่งอะไรแล้วแต่มันก็เร็วเกินไปที่จะดีใจ พื้นเปลี่ยนเป็นทะเลลาวา โอ้ยแย่แล้วสิ ช่วยด้วย ที่เดียวที่ปลอดภัยก็คือบนถังใบนี้ ไม่มีทางที่จะมีพื้นที่เพียงพอสำหรับเราสองคนหรอก คงต้องมีการแย่งชิงกันอย่างดุเดือดแน่ๆ โซฟีชนะ เบ็ตตี้ตกลงไปแล้ว เธอกำลังจะถูกลาวากลืนกิน ก็ได้ ไว้ค่อยทะเลาะกันใหม่ก็ได้ เอาเอาขึ้นมาก่อน ปรากฏว่ามีพื้นที่ว่างเพียงพอสำหรับสองคนแฮะ เราจะรออยู่ตรงนี้จนกว่าทะเลลาวาจะหายไปแล้วกัน อุ๊ย ดูสิ ลาวากำลังจะหายไปแล้ว ดีใจจังเลยที่เราร่วมมือกันได้ <laughs> แต่ว่าเราก็ยังเป็นศัตรูกันอยู่ดี โอ้ยในนี้มันน่าเบื่อหน่ายชะมัดเลย คงไม่มีใครพูดคุยเรื่องสภาพอากาศกับศัตรูกันหรอกเนาะ ใช่ปะล่ะ งั้นฟังเพลงดีกว่า เพลงสุดโปรดคือสิ่งที่จะช่วยให้คุณผ่อนคลาย และกำจัดความเบื่อหน่ายได้ และสิ่งที่ดีที่สุดของการอยู่ในห้องก็คือ จะไม่มีใครได้ยินโซฟีร้องเพลง ไม่มีใครได้ยินนอกจากเบ็ตตี้ มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้ว แล้วเสียงของเธอก็เลวร้ายมากๆอีกด้วย ฉันจะต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ ลูกบอลกระดาษอย่างนั้นเหรอ เยี่ยมไปเลย โจมตีได้สมบูรณ์แบบมาก จะปาได้แม่นอะไรขนาดนี้ <laughs> อ่าค่อยยังชั่ว อ๋อยา แย่จังเลยเนาะ โซฟีดันโกรธขึ้นมาซะแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณงีบหลับสักหน่อย เวลาอาจจะเดินเร็วขึ้นก็ได้ ส่วนเบ็ตตี้ก็ง่วงนอนแล้วเหมือนกัน ถึงเวลางีบกันสักหน่อยแล้วล่ะ แล้วการตื่นขึ้นมาแล้วเจอเจอกับหน้าศัตรู มันเกินจะรับไหวแล้ว แต่ยังไงก็เถอะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาทะเลาะกันใหม่เนาะ เออ รู้แล้วนะ เอ้า อ๋อ กล่องหล่นใส่หัวของฉันอีกแล้ว ปะโถเอ้ย ฉันเบื่อแล้วนะ ปรากฏว่าพวกเธอจะต้องเอากุญแจออกมาจากตู้ปลานี่ มีอะไรในนั้นน่ะ เป็นเอ่ออะไรบางอย่างที่เบตตี้กลัวมากๆ งูงูงูยังไงล่ะ การเป็นลมตึ้งเห็นจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด ส่วนโซฟีดูจะชอบสัตว์โลกผู้น่ารักตัวนี้นะ แค่แป๊บเดียวก็ได้กุญแจออกมาละ และแถมยังได้เลี้ยงงูงูงูอีกด้วย ขณะเดียวกันเบ็ตตี้ก็ค้นหากุญแจบ้าง กุญแจอีกดอกอยู่ไหนนะ เอ๊ะเอ๊ะไม่ใช่งานที่น่าทำสักเท่าไหร่เลย แต่ถึงยังไงหนูก็ยังดีกว่างูแหละนะเนาะ หยิบแล้วเข้า เจ้าขนฟูปุกปุ๋ยนี้ออกจะน่ารัก ได้กุญแจมาแล้ว เย้ เธอเอาชนะความกลัวของเธอได้แล้ว เฮ้ย เก่งจริงๆเลย การทำสมาธิจะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากในสถานการณ์เช่นนี้ เอ้า โอ้ย กล่องคำสั่งต่อไปมาแล้ว และมันจะต้องมีโน้ตอยู่ในนั้นอย่างแน่นอน พวกเธอจะต้องยกลูกโป่งจากสะโพกขึ้นไปบนหัว และแถมยังห้ามใช้มืออีกด้วยนะ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องดีสำหรับคู่หูศัตรูซะเลย แต่ว่าพวกเธอจะต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้ งั้นก็คงต้องช่วยเหลือกันแล้วล่ะว่าปะ สองสาวต่างก็ช่วยกันอย่างสุดความสามารถ อีกแค่นิดเดียว พวกเขาเกือบทำได้แล้ว แต่ทันใดนั้น ลูกโป่งก็แตกตูม เป็นเพราะต่างหูของเธอนั่นแหละโซฟี อีหี ใครเอาสไลม์มาใส่ในลูกโป่งเนี่ย มันไม่ดีสำหรับพวกเขาเอาซะเลย คู่ศัตรูจึงต้องอยู่ในห้องขังนานขึ้นไปอีก เบ็ตตี้ก็ได้เดินวนไปวนมาเป็นชั่วโมงชั่วโมงแล้ว ฉันก็ได้แต่หวังว่าเราจะได้สู้กับอัจฉริยะผู้ชั่วร้ายนะ ส่วนโซฟีนั้นไม่ชอบที่จะต้องคิดมากกับเรื่องเล็กน้อยพวกนี้ ทำไมในนี้มันเริ่มเย็นขึ้นเย็นขึ้นแล้วนะ เฮ้นี่ เปิดเครื่องทำความร้อนสิ แล้วถ้าลุกขึ้นเต้นดูบ้างล่ะ มันอาจจะอุ่นขึ้นก็ได้นะ แต่ว่าการเต้นมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรมากเลย โซฟีโซฟี ถ้าเกิดว่าเราทำเออ ไม่มีทางซะหรอก แต่ความหนาวเย็นก็ชนะ พวกพวกเขาจะต้องกอดกันเพื่อความอบอุ่น นี่มันไม่ใช่สิ่งที่พวกเขาคาดคิดมาก่อน แต่มันเป็นวิธีเอาตัวรอดง่ายๆในสภาพอากาศที่รุนแรงแบบนี้ และนี่ก็คือรางวัลสำหรับความสามัคคี กุญแจอีกดอกนั่นเอง และสาวๆก็กลับมาทำหน้าบึ้งตึงใส่กันอีกครั้ง สถานการณ์อาจจะยิ่งแย่ยิ่งกว่าเดิม แต่ท้องร้องจอกๆก็เป็นอะไรที่แย่มากเหมือนกันอ่าโซฟีจ๋าเธอน่ากินมากเลยนะ จะเลิกยุ่งกับฉันดีๆ หรือว่าจะต้องโดนต่อยซะก่อนฮะ โอ้ยเจ็บเด้ทำไมต้องเป็นฉันด้วยนะ มีกล่องพร้อมกับคำอีกหนึ่งคำสั่ง มาได้จังหวะพอดีพอดีเป๊ะ เพราะว่าอย่างน้อยๆก็ทำให้พวกเธอลืมความหิวโหยไปได้บ้าง แล้วในโน้ตก็บอกว่าเราได้กินอาหารแล้ว สิ่งที่ต้องทำก็คือเงยหน้าขึ้นมา เย้ อาหารมาแล้ว แต่มันอยู่สูงเกินไปอะดิอ๋อ มันอยู่สูงเกินเอื้อมอะแต่เราไม่ได้อยู่คนเดียวนี่ใช่ปะพวกเธอก็ต้องร่วมมือกัน โซฟีไม่ค่อยได้ออกกำลังกายสักเท่าไหร่ ถึงเวลาแสดงความเข้มแข็งแล้วล่ะ เบ็ตตี้ เดี๋ยวฉันจะอุ้มเธอเอง แล้วเธอก็เอามันลงมานะ สองวินาทีต่อมา มื้อเที่ยงก็พร้อมเสิร์ฟแล้ว นั่นก็หมายความว่าพวกเธอยังพอมีโอกาส อืม กลิ่นหอมหวนดีจัง เบ็ตตี้ เธอลืมอะไรไปหรือเปล่าเนี่ยฮะ ใช่ๆ ก็ต้องแบ่งกันกินเนอะ ก็เพราะว่าเราช่วยกันเอาลงมานี่นาใช่ปะ อืม อร่อยจังเลย สัญญาณดังขึ้นแล้ว โอเค โอเค เรามาสลับที่กัน โกงโชคชะตาอย่างนั้นเหรอ ทำได้ดีนี่ โซฟี โอ้ยโอ้ยเจ็บเบิร์ด ใครทำกันเนี่ยฮะ แล้วก็มีคำสั่งที่แปลกมากอยู่ในกล่อง คุณจะต้องบอกความลับแก่ศัตรูของคุณ โอ้ย นี่มันชักจะเกินไปหน่อยแล้วนะ แต่ยังไงก็ต้องทำตามอยู่ดีแหละ ไม่อย่างนั้นคงไม่มีทางได้ออกจากที่นี่อย่างแน่นอน เริ่มเลยสิ ไม่ เธอก็เริ่มก่อนสิ เธอก่อน ไม่ เธอก่อนสิ โอ้ย นี่ก็อีกหนึ่งเหตุผลที่ทะเลาะเบาะแว้งกัน เอาละเอาละเอาละ ฉันเริ่มก่อนก็ได้ และตอนนี้โซฟีก็โชว์รูปในอดีตว่าเธอเคยเป็นยังไงให้กับเบ็ตตี้ดู นี่คือความลับสุดยอดของเธอเหรอ จริงเหรอ เป็นเธอจริงๆเหรอ โอเค โอเค พอได้แล้ว ถึงตาเธอเล่าความลับบ้างแล้ว นี่เป็นอะไรที่แย่ที่สุด แต่เล่าก็ได้ อ่ะ ดูนี่นะ นี่คือคนที่ฉันแอบรัก ผู้ชายคนที่เธอกดไล่ไล่ไล่ให้วันละสิบครั้ง มาร์ตินนี่เองเหรอ กลายเป็นว่าสาวๆมีอะไรหลากหลายอย่างที่คล้ายกันมาก เขาคือพี่ชายของโซฟีนั่นเอง และการซื่อสัตย์กับศัตรูก็กลายเป็นเรื่องที่น่าสนใจขึ้นมาซะงั้น และนี่ก็คือรางวัลแด่ความซื่อสัตย์ของพวกเธอ กุญแจอีกสองดอก โซฟียอมรับโชคชะตาของเธอไปแล้วล่ะ โอ้โห มีของหล่นลงมาใส่เธอทั้งวันเลยเนาะ แต่ครั้งนี้เบ็ตตี้ก็โดนด้วยเหมือนกัน สีกับแปรงอย่างนั้นเหรอ เอามาทำไมกันเนี่ย เสียงนี้อาจบอกกติกาเราก็ได้นะ วาดรูปตัวเองแบบไม่ใช้แปรง <laughs> เป็นคำสั่งที่แปลกมากแฮะ อ่ะ แต่ว่าฉันคิดออกละ คุณจะต้องแกล้งศัตรูให้เละตุ้มเป๊ะซะหน่อย ด้วยการระบายสี สาวๆ เริ่มทำงาน พวกเธอตั้งใจอย่างมาก และแล้วหน้าของพวกเธอก็กลายเป็นหน้ากากสัตว์ เป็นไอเดียที่น่าสนใจจริงๆ จากนั้นก็เอาสีที่เปื้อนหน้าทั้งหมดมาป้ายลงบนผ้าใบ เยี่ยม ภาพวาดเสร็จเรียบร้อยละ เหมาะสำหรับเอาไปโชว์ในแกลเลอรี่จริงๆ ชนะขาดลอย ยูฮู กุญแจโผล่ขึ้นมาแล้ว แต่ทำไมมีแค่อันเดียวล่ะ น่าสงสัยจังเลยแฮะ เหมือนชาเลนจ์จะจบลงแล้วสินะ สองสาวเป็นอิสระกันแล้ว ยูฮู ตอนนี้พวกเธอไม่ใช่ศัตรูกันอีกแล้วล่ะ คุณชอบเรื่องราวใหม่ๆของเราไหม ชาเลนจ์แบบไหนที่จะทำให้โซฟีกับเบ็ตตี้คืนดีกันได้อีกนะ คอมเมนต์บอกพวกเราได้เลยนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ คุณจะได้ไม่พลาดชาเลนจ์สนุกสนานจากช่องทุมทุมชลักยังไงล่ะ